กราบสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับแฟนช่องพ่อใจดี สู่ผู้สู่คน พี่น้องครับมื้อนี้ก็เป็นเช้าวันที่สิบสองนะพี่น้องเนาะ ครับ เป็นยังไงหนาวบ่หนาวพี่น้องเย็นบ่เย็นนะครับ ทางปีทางอีสานหนาวเย็นพี่น้องนะครับ ขอให้พี่น้องรักษาสุขภาพด้วยพี่น้องเด้อช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้าหนาวนะครับขอให้พี่น้องดูแลสุขภาพเจ้าของ นะครับตั้งแต่ก็ขอให้อยู่รอดปลอดภัย จากความหนาวเหน็บพี่น้องให้อยู่ดีมีแห้งกันสู่ผู้สู่คนนะครับ ตื่นขึ้นมาก็รับโชครับชัยกันมื้อนี้เป็นมื้อสันวันดีมื้อที่เฮาสิกอบโกยเอา ทุกสิ่งทุกอย่างเอาความดีกอบโกยเอาสิ่งดีๆกอบโกยเอาโชคเอาลาภกอบโกยเอาสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตกอบโกย เอาเงินเอาทองเข้าบ้านเข้าซองเฮา นะครับเนาะ มื้อนี้ก็เป็นหน้าที่ของลาวพัฒนาพี่น้องนะครับเนาะเป็นหน้าที่ของลาวพัฒนาพี่น้องนะครับ งวดที่ผ่านมาเนาะพี่น้อง งวดที่ผ่านมาเนาะนะครับ งวดที่ผ่านมาเจ็ดสำนักเจ็ดอาจารย์ก็บ่ทำให้ผิดหวังพี่น้อง อย่างเช่น นะครับอย่างเช่นพ่อใจดีนะครับพ่อใจดีนะครับฟันธงเข้าไปในกลุ่มเนาะ ฟันธงกลุ่ม วี ไอ พี เนาะพี่น้องเนาะ ฟันธงพ่อใจดีฟันธงรูดไปที่เจ็ดพี่น้อง ชุด สามตัวหนึ่งคู่หนึ่งหาง นะครับ ฟันไปที่เจ็ดแปดสองเจ็ดแปดพี่น้องนะครับเนาะ ฟันตัวเดียวเม็ดเดียวอันเดียวแคนแคน นะครับ บ่ฟันหลายตัวพี่น้อง นะครับนี่คือตัวเจาะตัวเน้น ตัวทีเด็ด อยู่ในช่อง วี ไอ พี พี่น้องนะครับ ดูในช่อง วี ไอ พี เนาะพี่น้องเนาะนะครับ ถ้าผู้ใดอยากได้ตัวเจาะตัวเด่นตัวเน้นหนักหนักแน่นแน่นแคนแคนคือหมกหมวกพี่น้อง ให้เขาไป ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง เก้า สี่ พี่น้องย้ำ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง เก้า สี่เด้อพี่น้องเด้อนะครับจะได้เห็นตัวรูดตัวฟันตัวทีเด็ดพี่น้องนะครับเนาะ นะครับ เอาพี่น้อง มือนี้ก็เป็นหน้าที่ของปู่ สี่หนึ่ง พี่น้องนะครับเป็นหน้าที่ของปู่สี่หนึ่งเด้อ นะครับเป็นหน้าที่ของปู่สี่หนึ่ง นะครับ ที่สีฟัน นะครับที่จะฟัน ให้พี่ให้น้อง ได้พิจารณากันนะครับ วันที่สิบสอง วันที่ พี่น้องมักกระจัดขัดกระพานเด้อ วันที่สิบสองนะครับ วันที่สิบสองกุมภา สองห้า หกแปดนะครับ ลาวพัฒนาเนาะปู่ ปู่อะไรปู่สี่หนึ่งพี่น้องนะครับเนาะ ลาวพัฒนา ปู่ สี่หนึ่ง นะครับ ลาวพัฒนาปู่สี่หนึ่งพี่น้องนะครับวิ่งบนล่าง วิ่ง บน ล่าง นะครับ วิ่งบนล่างพี่น้อง วิ่งบนล่าง หนึ่งกับห้า หนึ่งกับห้าเด้อ วิ่งบนล่างหนึ่งกับห้าพี่น้องนะครับแนวทางของ นะครับของปู่สี่หนึ่งเด้อ นะครับ วิ่งบนล่างปู่ วิ่งบนล่างหนึ่งกับห้าพี่น้องนะครับ เบิ่งการจับคู่ของปูพี่น้องนะครับเดี๋ยวก่อนสิเบิ่งไปเบิ่งก่อนสิไปเบิ่งจับคู่พี่น้องเบิ่งย้อนหลังก่อน นะครับ ย้อนหลังพี่น้องของปู่สี่หนึ่งเด้อ วันที่สิบกุมภาพันธ์สองห้าหกแปดลาวพัฒนาปู่สี่หนึ่งวิ่งบนล่างสี่กับเจ็ดพี่น้องนะครับ จับคู่สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สามพี่น้องนะครับ เจ็ดสาม เจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดแปดเข้ามาที่เจ็ดแปดสายลูดสายวิ่งสายมักเมื่อยเข่าเบิดได้อพี่น้องเด้อ ทั้งบนทั้งล่างได้อพี่น้องเด้อ มาบนมาล่าง เจ็ดกับแปดสายวิ่งสายลูด นะครับเนาะ นี่คือแนวทางอันเยี่ยมยอด แม่นยำ มั่นคง นะครับไว้ใจได้ ในสำนัก พ่อใจดี Channel ได้อพี่น้องเด้อให้พี่น้องมาเบิ่งการจับคู่พี่น้อง จับคู่เนาะของปูซีหนึ่งพี่น้องนะครับเนาะ หนึ่ง สาม หนึ่ง ห้า หนึ่ง เจ็ดพี่น้อง หนึ่งเก้าพี่น้องนะครับ ชุดที่สอง ห้า ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า แปด ห้า เก้านะครับพี่น้องนะครับเนาะ นี่คือแนวทางของปูซีหนึ่งพี่น้องจัดให้พี่ให้น้องเสร็จสับเป็นที่เรียบร้อยนะครับจับคู่เรียบร้อย ครับ ให้พี่น้องพิจารณาเอามากระจัดกัดกับผ่านแนวทางมีเข่ามีหลุดพี่น้องนะครับเนาะแนวทางมีเข่ามีหลุดได้พี่น้องเด้อ นะครับ วันที่สิบสองกุมภาพันธ์เด้อพี่น้องเด้อ สิบสองกุมภาพันธ์สองห้าหกแปดลาวพัฒนาปู่สี่หนึ่งพี่น้องนะครับเนาะ วิ่งบนล่างหนึ่งกับห้าพี่น้องหนึ่งกับห้าเด้อ จับคู่หนึ่งสามหนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดและหนึ่งเก้า ห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้าแปดและห้าเก้าพี่น้อง นะครับพี่น้องอย่าลืม เอาพี่น้องอย่าลืมเด้อกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนพี่น้องแคปหน้าจอไว้เอาไว้เป็นพยานหลักฐาน มื้อแรงนี่สองทุ่มสามสิบรู้ผลกันแน่นอนเข่าหรือหลุดสำหรับปูซีหนึ่งผลงานเพิ่นสิเป็นจังใดพี่น้องนะครับเนาะให้พี่น้อง ติดตามกันนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามปูกันหลายๆให้กำลังใจเพิ่นเนาะแนวทางบ่ได้มาง่ายๆพี่น้องนะครับแนวทางไม่ได้มาง่ายๆเด้อ นะครับจำไว้ สำหรับคลิปนี้พ่อใจดีก็ขออวยพรให้พี่น้องโชคดีมีชัยร่ำรวยกันสู่ผู้สู่คนพี่น้องสำหรับคลิปนี้ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้แหละพี่น้องคลิปหน้าพอกันไหมพี่น้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ